ขออนุโมทนา ในนามคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีบุญญพิธี ทอดถวายผ้ากฐินทาน ณ สถานที่ตั้งพุทธมณฑลจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปัจจุบันนี้มีสถานะเป็น ที่พักสงฆ์ มีกุฏิสงฆ์ สิบหลัง มีพระจำพรรษาห้ารูป คณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีในองค์หลวงพ่อ ภายใต้บารมีธรรมของวัดพระธรรมกาย ได้จัดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทย เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นอีกกองบุญหนึ่ง ใน สามหมื่น แห่งนั้น สถานะของพุทธมณฑลนั้นจะเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์จะประกอบไปด้วย อาคารหอประชุมขนาดใหญ่ที่รองรับผู้เข้าประชุมได้ประมาณ สี่หมื่น คน จะมีองค์พระชัยเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก มี สถานที่ปฏิบัติธรรม มี สถานที่อันส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ซึ่งทางราชการทุกภาคส่วนสามารถมาใช้ได้พร้อมด้วยพี่น้องประชาชน จะมีที่ ว่างให้ชาวบ้านได้มาจัดงานรื่นเริงงานสังสรรค์ แม้กระทั่ง จัดพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายเป็นศูนย์กลางที่สามารถรองรับจอดรถได้ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน คัน อันวันนี้จึง ต้องขออนุโมทนาโดยยิ่งกับคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรมในองค์หลวงพ่อดังกล่าวมา ผ้ากฐินนั้นเป็นบุญพิเศษบุญที่สำคัญ วัดพระธรรมกายได้เห็นความสำคัญส่วนนี้ภายใต้บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย ได้ดำริและอนุญาตให้ศิษยานุศิษย์ ได้อยู่ในภูมิภาคใดก็ได้ไปถวายความอุปถัมภ์ในภูมิภาคนั้น วันนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคภาคราชการ ภาคประชาชน เจ้าของธุรกิจห้างร้าน มาร่วมโดยมีคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อเป็นประธานกฐินเอก กับผมอาตมาภาพพระราชวัชระคุณบัณฑิต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาพุทธมณฑลของจังหวัดนครราชสีมา ได้รับกฐินทานของคณะศิษย์วัดธรรมกายไว้เป็นที่เรียบร้อยอยากได้นำปัจจัยนี้ ไปเกื้อกูล ในกิจกรรมแห่งสถาบันพระพุทธศาสนา จึงขอ น้อมบุญทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของคณะศิษย์ทั้งปวง ถวายเป็นพรเป็นโอสถทิพย์รักษาธาตุขันธ์ขององค์หลวงพ่อธรรมชโย ขอหลวงพ่อจงมีธาตุขันธ์ แข็งแรงมีอายุมั่นยืนนานเกินร้อยปี เพื่อเป็นร่ม เป็นเงาเป็นที่พึ่งของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายขออนุโมทนาบุญกับคณะศิษย์ทุกๆคนทั้งชายและหญิงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ที่ได้พร้อมใจกันด้วยจิตอันเป็นสมานฉันท์มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต